เพื่อนๆอยากได้สูตรแกงถั่วเขียววันนี้เลยล่ะก็เลยบุกไปบ้านแม่เลยค่ะ แม่บอกว่าให้เอาถั่วเขียวไปแช่น้ำไว้ค้างคืนค่ะ ตื่นมาก็ให้เอาไปต้มนะคะ แล้วเอามือกดๆดูให้มันเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้สากนี่แหละค่ะกดหรือใครจะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนผสมเดี๋ยวไลลาจะขึ้นให้ปักหมุดไว้ต่างหากนะคะ เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะมาโขลกๆเนาะใครมีเครื่องปั่นก็เอาไปปั่นก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พืชลงไปนะคะ ก็คั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็ตั้งหม้อไปนะคะ เอาหัวกะทิใส่ลงไปก่อนเนาะ แล้วก็เอาพริกแกงกะทิค่ะใส่ลงไปตามค่ะ คนๆนะคะให้หอมหลังจากนั้นเราก็เอาถั่วเขียวค่ะใส่ไปได้เลยค่ะทุกคน ส่วนผสมในวันนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะ ตัดน้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆชิมรสชาติที่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ เพราะแต่ละบ้านทานไม่เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ใส่หางกะทิตามไปนะคะ ตั้งให้เดือดเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ